สวัสดีครับ ผมศักดา อำเภอท่ามะกาครับ ผมได้ทำหอมปทุม โดยใช้ ยาย่อย ฟางเทนเดอร์ ย่อยข้าวดีดข้าวเด้ง และหญ้าทุกชนิด แล้วตามมาด้วย กิ่งทองนาโนเอนไซม์ที่ผมได้ใช้ ไม่ได้ใช้สารเคมียาปราบศัตรูพืช และแร่ธาตุใบหยก ที่ผมได้เปลี่ยนใจมาใช้ในครั้งนี้ เพื่อลดต้นทุน และจะติดตามดูว่าสามเกลอใช้ครั้งนี้จะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นหรือไม่ วันนี้ผมจะเก็บเกี่ยวโปรดติดตามนะครับ มาดูข้าว ก่อนที่ผมจะเก็บเกี่ยวในวันนี้ อีกสักครั้งนะครับ ให้เกษตรกรดูว่า เป็นอย่างไรบ้าง หลังที่ผมหลังจากที่ผมใช้สามเกลออายุข้าวครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันพร้อมจะเก็บเกี่ยวแล้ววันนี้ ติดตาม ดูว่าผลผลิตที่จะได้จะได้เท่าไหร่กันครับ วันนี้